เจาะแท็คติกสำคัญชี้วัดศึกแดงเดือด มุมมองทีมซื้อขายดีลเคียซ่า โปรแกรมโหดกำลังมาสรุปข่าวลิเวอร์พูล1กันยายนกับโค้ชแอคครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้เรื่องราวของเกมแดงเดือดครับในค่ำคืนนี้4ทุ่มที่จะเตะกันเนี่ยมีการเจาะวิเคราะห์เจาะลึกแท็คติกครับที่จะเป็นส่วนสำคัญในการที่ battle กัน ใครจะทำได้ดีกว่ากัน มันจะเป็นเครื่องหมายคำถามตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเจาะและพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ 100%สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับ ดูผลการแข่งขันเกมเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะ มีเกมคู่ใหญ่ เรียกได้ว่าทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันเนี่ยเตะไป 2 คู่ คือแมนซิตี้เนี่ยเตะคู่ดึกสุด แล้วก็ชนะเวสต์แฮม 3-1 นะฮาลันแฮตทริกอีกแล้วนะฮะแฮตทริกอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหแฮตทริกนัดที่แล้วก็แฮตทริกนัดนี้ก็แฮตทริกแล้ว นะครับแฮตทริกเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ก็ได้ 3 แต้มเต็มไป ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ดันไปเสมอนะครับกับทางไบรตันนะครับใช่ไหม1-1ทำให้หน้าตาตารางคะแนนครับมันออกมาแบบนี้ครับณของคู่เมื่อวันเสาร์ที่จบครบทุกคู่แมนซิตี้มี 9 แต้มเต็มทีมเดียวครับณตอนนี้ แล้วไบรตันกับอาร์เซนอลเนี่ยพอเสมอกันก็แบ่งแต้มกันก็มี 7 แต้ม นะส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ได้มามี 6 แต้มวิลล่าก็ 6 แต้มเท่าลิเวอร์พูลแต่ว่า เท่ากับว่าถ้ามองจากตารางคะแนนตรงนี้นะครับ ลิเวอร์พูลแข่ง 2 นัดมี 6 แต้ม ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมเดียวครับตอนนี้ที่มีลุ้น จะ ทำแต้มขึ้นไปเท่ากับแมนซิตี้ได้ถ้าค่ำคืนนี้บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ นะแต่ถ้าเสมอก็จะมีแต้มเท่าพวกอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าคืนนี้ จะออกหน้าไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนอันนี้แถมให้นะว่าฮาลันเนี่ยโอ้โหแฮตทริกโหดจริงคือเป็นแฮตทริกที่ 8 ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วครับเมื่อคืนนี้เท่ากับว่าเล่นไปแค่69 เกมครับเพื่อนๆ69 เกมแฮตทริกไปแล้ว 8 ซึ่งไอ้ 8 ที่ว่าเนี่ยเท่ากับอองลีเท่ากับ แฮร์รี่เคนเท่ากับไมเคิลโอเว่นที่เล่นกัน 200-300 เกมอะ แล้วดูนะฮะตามฟาวเลอร์อยู่แค่แฮตทริกเดียวแต่ฟาวเลอร์เล่นไป379 เกมดังนั้นเนี่ยไม่แน่นะครับภายในซีซั่นนี้ ฮาลันดูทรงแล้วน่าจะแซงล็อบบี้ฟาวเลอร์ได้และดีไม่ดีอาจจะขึ้นไปท่าพวกอลันเชียเลอร์อาเกโรได้ถ้าเกิดว่าบ้าๆหน่อยนะคือสถิติการยิงประตูของ ฮาลันเนี่ย ถ้ายิงแบบนี้ไปเรื่อยๆใครจะมาแย่งดาวซัลโวได้มันก็ได้ดาวซัลโวทุกปีอะครับ ด้วย rate อัตรายิงที่แบบบางนัดลูกหนึ่งบางนัด2ลูกบางนัด3ลูกอาจจะมีเว้นไปแล้วอยู่ดีๆกลับมายิง4ลูกก็ยังมี บ้าบอคอยพอกมากๆนะครับส่วนอันนี้คือภาพ matchday โปรแกรมที่ทางลิเวอร์พูล FC ลงไว้ตั้งแต่วันที่ 28 แล้วนะ 28 สิงหาแต่มันเป็นเหมือนการบ่งบอกหรือเปล่าว่าลิเวอร์พูลจะใส่เสื้อสีขาวครับดูจากที่ร็อบโบที่โซโบสไลของเราใส่เนี่ย เห็นไหมเสื้อขาวชุดเยือนที่ 3 นะครับ Third Kit นะครับชุดที่ 3 ก็น่าจะเป็นชุดสีนี้แมนยูเจ้าบ้านยังไงชุดสีแดงอยู่แล้วส่วนเราน่าจะเป็นชุดนี้แหละครับ เสื้อขาว แต่กางเกงอาจจะดำไหมเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนมาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับค่ำคืนนี้เอาสั้นๆแล้วกันนะครับสรุปอีกทีนึงก็คือเคียซ่าเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเรื่องของความฟิตครับ นะเรื่องของความฟิตน่าจะยังไม่พอที่จะนั่งสำรองได้ยกเว้นว่ามีเหตุการณ์จำเป็นตัวจงตัวเจ็บแต่หน้าเบื้องต้นคาดว่าน่าจะยังไม่มีชื่อบนมานั่งสำรองแต่ว่าก็อาจจะเดินทางไปกับทีมด้วยนะแต่แค่ไม่มีชื่อบนมานั่งเฉยๆ ส่วน เคอร์ติสโจนคือนักเตะรายเดียวของเราที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลือฟิตพร้อมลงเล่นส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวเจ็บเพียบครับเอาแบบที่เป็นผู้เล่นตัวหลักๆคือ6คนด้วยกัน เลนี่โยโรนะครับไทเรลมาราเซียราซุนฮอยลุนลุคชอลแล้วก็วิกเตอร์ลินเดเลฟรวมไปถึงเมสันเมาส์ที่เพิ่งเจ็บล่าสุดเลยครับนี่ก็คือตัวเจ็บของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายชื่อที่คาดจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับก็คาดนะครับว่า ระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 นะฮะโอนาน่าเฝ้าเสานะแนวรับของแมนยูเนี่ยประกอบไปด้วยดาโลแบ็กซ้ายมาร์ติเนสแม็กควายคู่เซนเตอร์ มาซาอุยแบ็กขวา นะส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางครับไมนูกาเซมิโร่3ตัวรุกครับมีกานาโชปีกซ้าย แล้วก็มีดิอาโลปีกขวาบูโน่แฟร์นันด์ playmaker เบอร์10นะครับแล้วก็มีเซิร์กซีที่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าในวันนี้แต่ว่าเซิร์กซีสไตล์ของเขาจะเป็น false nine นะ ให้เราโน้ตไว้ก่อนว่าเขาถนัดเล่นแบบ false nine นะครับโอเค ทีเนี้ย ในส่วนของลิเวอร์พูลเราครับ 4-2-3-1 ครับก็เป็นเซตเดิมจากนัดก่อนเลยนะครับที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดมาอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับแล้วก็มีอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับคู่เซนเตอร์กับฟันไดแบ็คขวาซ้ายก็เป็น อาโนโรเบิร์ตสันนะครับ คู่มิดฟิลด์ก็คู่เดิมครับกาเฟนแบกอลิสเตอร์นะแล้วก็3แนวรุกครับมีซาร่าปีกขวาดีอาร์ตปีกซ้ายโซบอสไลเล่นเป็นกลางรุกนะครับแล้วก็มีดิโอโกโชตาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับนี่คือรายชื่อที่คาดจากทั้ง2ทีมนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะไอ้เรื่องโปรแกรมเดี๋ยวผมขอโยกไปไว้ตรงนี้ก่อน โปรแกรมค่อยว่ากันเอาอันนี้ก่อนดีกว่า มาดูบทสัมภาษณ์นะฮะของทางเอริกเทนฮากนะครับโอ้โหเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะฮะ แกให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่า ถ้านับใน2ปีหลังสุดแมนยูไนเต็ดคือทีมที่ประสบความสำเร็จได้แชมป์เยอะที่สุด รองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวในอังกฤษ คือแกบอกแบบนี้เลยนะฮะ เทนฮากบอกนะครับว่า ฟังนะในช่วง2ปีหลังสุดเนี่ยเราคือทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ในอังกฤษมากที่สุดนะรองจากแมนซิตี้ทีมเดียวเราโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าทีมอื่นๆนี่คือความจริงนี่คือข้อเท็จจริงปีนี้เราตั้งเป้าคือการคว้าแชมป์เพิ่มเติมเราสร้างทีมเพื่อไปถึงสิ่งนั้นผมมั่นใจว่าเราจะสร้างทีมเพื่อไปสู่ความสำเร็จในการเป็นแชมป์ได้ตลอดอาชีพการเป็นกุนซือ11 ปีของผมอดทนรอในเรื่องของกระบวนการความสำเร็จการปรับปรุงในแง่ต่างๆท้ายที่สุดผลลัพธ์ชี้วัด ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่มันก็คือแชมป์เมื่อตอนจบซีซั่นว่าได้หรือไม่ได้ผมไม่แคร์ว่าใครจะให้เครดิตผมหรือไม่ นี่ครับก็ถ้าวัดกันตามถ้วยรางวัลถ้าเอา2ปีหลังสุดนะ มันก็เป็นแมนยูจริงๆครับได้ทั้งแชมป์ลีกคัพแล้วก็แชมป์ FA คัพอย่างละสมัยส่วนลิเวอร์พูลเราได้เพียงแค่แชมป์ลีกคัพอย่างเดียวแต่ว่าเทนฮากเขาไม่ยอมนับตารางคะแนนเนาะว่าเวลาจบแต่ละปีจบเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยนับเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ก็ว่ากันไปเขาเปิดก่อนได้เปรียบแต่ว่ามีอันนึงก็คือนี่ฮะ เอริกเทนฮากแบบปลุกแฟนบอลว่านัดนี้นะเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด เอาหน่อยขอพลังเสียงเชียร์นะแบบว่า bring the fire นะ bring the fire ก็คือแบบ ลุกโชนนะแฟนบอลแบบเชียร์เพิ่มพลังให้กับนักเตะหน่อยเอาแบบลุกโชนเลยในการรับมือกับลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากแบบขอแฟนบอลวันนี้เลยว่าขอเดือดๆเดี๋ยวจัดลิเวอร์พูลให้อะไรแบบนี้นะฮะ มาดูอาร์เนอร์สล็อตของลิเวอร์พูลเรากันบ้างนะครับว่าเขาพูดอะไรถึงแมนยูกันบ้างก็ ค่อนข้าง อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็พูดถึงสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับอาร์เนอร์สล็อตก็บอกนะครับว่าเกมนี้เราเจอกับแมนยูไนเต็ดทีมที่อยู่ในระดับ top six เหมือนกันเราต้องไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเป็นสนามที่เล่นด้วยได้ยากมาก เรา การที่เราจะไปที่นั่นแล้วไปควบคุมเกมได้ไปครองเกมได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะ แต่ต่อให้เราสามารถไปคุมเกมที่นั่นได้เราก็ยังมีโจทย์ที่เราต้องแก้เช่นการรับมือกับลูกโต้กลับของพวกเขา นะนี่คือบททดสอบเลยล่ะการโต้กลับของแมนยูไนเต็ดอันตรายดังนั้นแนวทางของเราก็คือ เราจะต้องพยายามคุมเกมให้ได้นั่นคือเป้าหมายแรก2หลังจากคุมเกมได้แล้ว เราก็ต้องพยายามป้องกันการเล่นเกมสวนกลับที่น่ากลัวของแมนยูไนเต็ดให้ได้ด้วยและไม่ใช่แค่นั้นแมนยูไนเต็ดไม่ได้มีอาวุธแค่เพียงเกมสวนกลับพวกเขาเป็นทีมที่เตรียมมาเป็นอย่างดีและเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ โดยภาพรวมอาร์เนอร์สล็อตก็พูดแค่ว่า คือมีการคิดคะเนคาดคำนวณไปแล้วว่ามันจะต้องเจออะไรในสถานการณ์แบบไหน ก็จะต้องพยายามรับมือให้ดีที่สุดนะแต่ก็เป้าหมายแรกคือการคุมเกมให้ได้นั่นคือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อต บอกกับลูกทีมนะครับอ่ะก่อนจะไปเจาะแท็กติกกันนะครับใครที่หิวนะอย่าลืมนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับในกรุงเทพก็มีหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขานะครับซึ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza Buddy Set 890 บาทตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ รวมไปถึง Party Set นะครับได้พิซซ่าขนาดใหญ่2ถาดเน้นๆเต็มๆรวมไปถึงเครื่องเคียงตามที่เห็นในภาพนี้นะครับถึงวันที่30กันยายนสิ้นเดือนนี้เท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นนี้นะสนใจไปนั่งกินที่ร้านตามสาขาต่างๆก็ได้หรือโทรสั่ง Delivery 02 105 455 การันตีความอร่อยครับ นะอ่ะทีนี้มาดูกันที่การเจาะแท็กติกกันบ้างแท็กติกที่เจาะอันเนี้ยบทวิเคราะห์ตัวนี้นะครับมาจากเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเองเลยครับโดยอาร์เดียนคลาร์กเขาเป็นนักวิเคราะห์ของเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว เขาจะเอาคู่น่าสนใจมาวิเคราะห์แท็กติกให้ฟังในแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วครับซึ่งในสัปดาห์นี้แน่นอนเขาก็ต้องวิเคราะห์ในเรื่องของแดงเดือดหัวข้อก็คือเอริกเทนฮากจะสามารถชนะในการดวลแท็กติก กับ อดีตคู่แข่งตอนอยู่ในลีกฮอลแลนด์อย่างอาร์เนอร์สล็อตได้หรือไม่อารมณ์ประมาณนั้น นะครับมันก็คือเรื่องของแท็กติก เอาอย่างแรกเลยนะครับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เริ่มซีซั่นนี้มาตั้งแต่ pre-season จนมาถึง2นัดที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเจอตัวตนบางอย่างที่ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นเกม pressing แม้ว่านัดล่าสุดนะครับแมนยูไนเต็ดนะฮะอาจจะมีการแพ้ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมา 2-1 นัดที่แล้วนะแต่ถ้าเอาในแง่ของผลในแง่ของผลนะแพ้แต่ในแง่ของฟอร์มการเล่นนะแมนยูไนเต็ดไม่ได้เล่นแย่เลยนะครับเล่นใช้ได้เลยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง การเล่นเกม pressing ตอนที่ไม่มีบอล เล่น 4-2-4 เล่น 4-2-4 คล้ายๆใครวะคล้ายๆลิเวอร์พูลเราเลยวะ แต่ว่ามันเป็นระบบที่ เดี๋ยวผมขอพูดในมุมผมแป๊บนึงนะผมว่าระบบ ก็ 4-2-3-1 คล้ายกันอีกตอนเล่นเกม pressing ก็ 4-2-4 คล้ายกันอีกเรียกได้ว่า มันจะเป็นอะไรที่ดวลกันหมัดต่อหมัดแล้วก็มีความคล้ายกันในหลายๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าทั้งในแง่ของสถิติครับเพื่อนๆถ้าเราวัดในแง่ของสถิติ การที่ไปชนะการครองบอลในแดนสุดท้าย Final Third นะครับแมนยูไนเต็ด2นัดที่ผ่านมาทำได้ทั้งหมด16ครั้ง นะแล้วถือว่าเป็นทีมที่ ไปแย่งบอลหรือไปชนะการครองบอลในแดนสุดท้ายของคู่แข่งเนี่ย ได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังผ่าน2เกมนั่นแปลว่าเขา pressing แดนบนได้ดีขึ้นครับปีนี้ press แล้วได้บอลกลับมาแล้วเล่นเกมโต้ได้เลยอะไรแบบนี้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลต้องระวัง ก็จะมีตัวรุกอย่างพวกอาร์มัดอย่างพวกแรดฟอร์ดที่ไปแย่งบอลด้านบนได้เยอะ นะครับ ต่อมา การ one possession คือการชนะการครองบอลอันนี้นับทั่วสนามเลยทั้งกลางสนามด้วยทั้งด้านบนด้วยหรือด้านล่างด้วยก็ตามนับรวมหมดแล้ว แมนยูเป็นอันดับ2ของลีกครับ แล้วก็ตัวที่เป็นทีเด็ดในการชนะแดนกลางแบบตัดบอลได้ก็จะเป็นพวกกาเซมิโร่กับทางบ๊อบคอบบี้ไมนูที่ทำได้คนละ 11-12 ครั้งเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจตรงนี้ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือถ้าแมนยูไนเต็ดใช้เป็นเซิร์กซีอย่างที่ คาดเมื่อสักครู่นี้ใช้เป็น false nine ใช่ไหม false nine หน้าที่เป็นยังไงส่วนใหญ่ลงมาล้วงบอลใช่ไหมครับถ้าลงมาล้วงเนี่ยมิดฟิลด์ รวมบูโน่แฟร์นันด์อยู่แล้วมันจะเป็น3รวมมิดฟิลด์ตัวรุกด้วยแล้วก็ถ้าไอ้เจ้าเซิร์กซีลงมาล้วงอีกอ่ะมันอาจจะเป็น4ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลมิดฟิลด์3ตัวของเราอ่ะนะไม่ว่าจะเป็น แม็คคาลิสเตอร์กาเฟนแบกโซบอสไลก็ต้องพยายามชนะการดวลตรงแดนกลางซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับแมนยูไนเต็ดอาจเจอกับความยากลำบากถ้าขออภัยลิเวอร์พูลอาจจะเจอความยากลำบากนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดมาเล่น pressing แบบหนักๆอย่างเกมที่อิปสวิชทาวน์ทำกับเราในครึ่งแรก นะเราจะต้องแก้การ pressing เหล่านั้นให้ได้ นะเราต้องแก้เหล่านั้นให้ได้แล้วก็โดมินิกโซบอสไลคือตัวที่จะคอยพลิกบอลแดนบนตรง pocket space นะครับ บริเวณที่มันเป็น right center pocket นะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยตามที่ขึ้นในภาพอ่ะคือเขาจะเป็นตัวพลิกบอลตรงนั้น อันนี้ก็เป็น key สำคัญ ถ้าบอลเราสามารถพลิกจากข้างหลังไปถึงโซโบให้พลิกบอลไปด้านบนได้ ตรงนี้ก็จะสามารถสร้างสรรค์เกมแล้วก็โจมตีใส่แมนยูไนเต็ดได้นะครับ แล้วก็มี ตัวที่ต้องดวลกันก็คือโซบอสไลต้องดวลกับทาง ไมนูแน่นอนตามตำแหน่งนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ นะ สิ่งที่ดีงามของลิเวอร์พูลคือการแกะ press เนี่ยแหละครับ จริงๆเราทำได้ค่อนข้างใช้ได้เลยกับการแกะ press อาจจะมีเกมครึ่งแรกที่เจอกับอิปสวิชทาวน์ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้านับรวมครึ่งหลังของอิปสวิชแล้วก็รวม 90 นาทีที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด เรามีการ แก้เกมกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นะคือคู่กลางที่ช่วยกันบิวเนี่ยนอกจากกองหลังเนี่ยก็จะมีแม็กกากับกาเฟนแบกเป็นหลักใช่ไหมครับ แล้วมีโซโบลงมาล้วงประมาณหนึ่งด้วย คือช่วยกันเพิ่ม overload ตัวตรงแดนกลาง รวมไปถึงมีเทรนต์ครับที่ก็จะคอยปักหลักอยู่ข้างหลัง หรือถ้าขึ้นเคลื่อนขึ้นมาหน่อยเทรนต์ก็จะหุบเข้ามาในเล่นเป็น invert ก็คือยังไงก็ตามเราอ่ะไม่ปล่อยอิทธิพลในแดนหลังกับแดนกลางในการบิวอัพอยู่แล้ว และที่สำคัญพอเราเคาะๆกันออกไป เราจะมีตัวว่างหนึ่งคนที่จะเป็นตัว เราจะเล่นการ switch play ออกมา switch play ออกมาในพื้นที่ว่างด้านข้าง นัดที่แล้วเราแกะ press เนี่ยเขามีการทำให้ดูนะครับ เราแกะ press สวยๆอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ขึ้นมาบีบอย่างเงี้ยเบรนท์ฟอร์ดมาบีบอย่างเงี้ยเราแกะ press ไปให้ล็อบโบ3ครั้งด้วยกันที่สวยๆ อย่างช็อตนี้โดนบีบเทรนต์ออกข้างให้ล็อบโบแล้วก็ได้บอลโต้ขึ้นไปเลย หรือช็อตนี้โซโบเห็นแกะ press กันด้านขวามาได้แล้ว แต่เห็นด้านซ้ายว่างก็สวิตช์แกนเปลี่ยนแกนไปให้กับล็อบโบอีกเหมือนกัน หรืออย่างช็อตนี้นะครับ แม็คลิสเตอร์ก็ เราแกะ press กันมาจนแม็คลิสเตอร์เห็นล็อบโบว่างก็จ่ายให้ล็อบโบได้เล่นเกมสวนกลับ ดังนั้น ล็อบโบเนี่ยจะเป็นคนที่คอย หาพื้นที่ว่างในการแกะ press ให้เพื่อนด้วย เป็นคนคอยหาพื้นที่ตรงนี้ และเพื่อนแดนกลางหรืออะไรก็ตามจะมองเขา นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของลิเวอร์พูลนะครับแท็กติกเขาก็บอกนะครับว่าการครอบครองบอลครับ การผ่านบอลสำเร็จของลิเวอร์พูลนะฮะ ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำได้ถึง 91.36% จ่ายบอลชัวร์มาก และเป็นการจ่ายบอลที่ชัวร์ที่สุดของลิเวอร์พูล ในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเป็นอันดับที่ 4 เลยครับรองลงมาจากปีที่แล้วที่เจอวูฟเนี่ย นะผ่านบอลสำเร็จ 91% 91.47% มันจะเฉือนกันแค่ไอจุดทศนิยมด้านหลังนะฮะ และมีเกมกับเฮาในปี 16 แล้วก็มีเกมกับแอสตันวิลล่าในปี 2023 นะครับ ดังนั้นจุดหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ครองบอลเหนียวตรงนี้นะแบบคุมก็อย่างที่อาร์เนส สล็อตบอกว่าจะต้องพยายามคุมเกมให้ได้เนาะแล้วก็จุดอ่อนของแมนยูครับนะจุดอ่อนของแมนยูที่เป็นแบบชัดๆเลยใน 2 เกมที่ผ่านมา อย่างนัดล่าสุดเนี่ยก็โดน ลูกโด่งนะเปิดคอร์สจากด้านข้างเข้ามาให้กับชูเอาเปโดโขกเข้าไปแล้วก็แพ้ใช่ไหมนัดสัปดาห์ที่แล้ว แมนยูไนเต็ดมีสถิติในการดวลลูกกลางอากาศที่ไม่ค่อยดี โดนคู่ต่อสู้เล่นลูกกลางอากาศแล้วเกิดกับความอันตรายเยอะมากใน 2 นัดที่ผ่านมาครับ นี่คือ stat ที่ออกมาครับว่า ทีมไหนที่โดนลูกโขกอะรวมทั้ง set piece หรือ open play ก็ตามนะครับโดนลูกโขกมากที่สุด หมายถึงโดนคู่ต่อสู้ได้โหม่งอะเข้าไม่เข้าไม่รู้นะแต่รวมหมดอะ เป็นแมนยูไนเต็ดอันดับ2เลยครับ โดนคู่ต่อสู้โขกถึง9ครั้ง เข้ากี่ลูกไม่รู้เข้า1ลูก2ลูกเนี่ยแหละแต่ว่า ก็คือโดนลูกโด่งบ่อยแล้วก็รับมือไม่ค่อยอยู่เลสเตอร์อันดับ1เลยครับโดนไป12ลูกนะลิเวอร์พูลเราไม่ได้ติด top ตรงนี้ลิเวอร์พูลเรารับมือกับลูกโด่งได้ดีส่วน XG from headed shot face ก็คือในไอ้ลูกโหม่งเหล่านั้นเนี่ยคิดเป็น XG คิดเป็นประตูก็คือแมนยูโดนมากที่สุดเลยนะฮะ 1.16 อ่ะ มันคือลูกที่ถ้าลิเวอร์พูลมีทั้งตัวที่โหม่งเก่งๆอย่างโชต้า ฟานไดโกนาเต้ตรงนี้เขาบอกว่าแมนยูต้องระมัดระวัง นี่คือการเจาะแท็กติกทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยนะครับ คือแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจับสลากไปตั้งแต่วันพฤหัสบดีแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้วางโปรแกรมว่าเตะอันไหนอันไหนก่อนอันไหนที่หลังวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างอันนี้ล็อกวันมาแล้วครับ เอาตามนี้เลยนะครับนัดแรกเราเจอกับ AC มิลานก่อนครับ17 กันยายนก็คือหลังเบรกทีมชาติมาเนี่ยเริ่มแล้วแล้วก็ต้นเดือนตุลาคมครับไปต่อกันที่โบโลญญา นะครับ ให้ดูคำว่า away กับ home นะครับเพื่อนๆ away คือเยือน home คือในบ้านนะครับ จากนั้น23 ตุลาเจอไลซิกครับไปเยือน จากนั้น5 พฤศจิกา เล่นในบ้านครับเจอกับเลเวอร์คูเซน จากนั้นครับเล่นในบ้านต่อครับเจอกับทาง เรอัลมาดริดช่วงปลายปีเลยช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนเลยครับ27นะ แล้วก็ไปเยือนบ้างครับไปเยือนสเปนครับในวันที่10 ธันวาคมไปเยือนจิโรนาจากนั้นครับกลับมาเล่นในแอนฟิลด์ครับเจอกับลิวในวันที่21 มกราคมอันนี้คือเตะข้ามปีเลยนะ ปกติรอบแบ่งกลุ่มถ้าเป็นปีก่อนๆนะมันเตะแค่ธันวาก็จบแต่นี่ข้ามไปถึง มกราเลยนะครับ21 มกราครับเล่นในบ้านเจอลิวแล้วก็ปิดท้ายครับไปเยือน PSV ที่ฮอลแลนด์ครับ29 มกราคม จะสังเกตว่าเป็นเตะอิตาลี2นัด ก่อนเลยแล้วก็มาเตะเยอรมัน2นัดแล้วก็มาเตะสเปน2นัดแล้วค่อยมาปิดท้ายที่ฮอลแลนด์1นัดกับ ฝรั่งเศส1นัดแล้วก็ฮอลแลนด์1นัด ดูอย่างนี้ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่า หลังเบรกทีมชาติครับเพื่อนๆ ไอ้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนักเตะคนนั้นไม่ค่อยได้ลงเล่นคนนี้เมื่อไหร่จะได้ลงตัวสำรองนั่งก้นด้านกันเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับใครก็ตามที่เราเชียร์ตัวสำรองอยากจะให้สำรองได้ลงเล่นไม่ต้องกลัวเลยครับ หลังเบรกทีมชาติรู้เรื่องแน่อ่ะคืนนี้ เราเจอแมนยูใช่ไหมครับหลังเตะคืนนี้เสร็จเราจะพักเบรกทีมชาติกัน2สัปดาห์ กลับมาเตะกันอีกทีนึงคือ14กันยายนก็พักไป2สัปดาห์ใช่ไหม หลังจากนี้เพื่อนๆดูโปรแกรมแล้วกันนะครับ พรีเมียร์ลีกโอ้โห เตะแน่นๆเน้นๆเลยนะฮะ เตะทุกๆ4วันอ่ะผมบอกกันด้วยแบบนี้ทุกๆ 3-4 วันเตะหมดอ่ะ14เตะเจอฟอเรสต์18เกมแชมเปี้ยนลีกเจอกับมิลานแล้วผมไล่ไปเลยนะ4วันเจอบอร์นมัธ4วันเจอเวสต์แฮมและอีก4วันเจอวูฟแล้วก็อีก4วัน 4-5 วันไม่เกินเนี้ย 4-5 วันเจอกับโบโลญญาอีก แล้วก็อีก 3-4 วันเจอกับพาเลซอีกแล้วก็พักเบรกทีมชาติมันจะเป็น step แบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆเดือนเลยครับพักเบรกทีมชาติกลับมาเกมลีกสลับเกมแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เกมลีกเบิ้ลแล้วก็มาสลับเกมแชมเปี้ยนลีกอะไรแบบนี้แล้วมันจะเตะทุกๆกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ไปเรื่อยๆเลยโปรแกรมมันถูกเพิ่มมาจากแชมเปี้ยนลีกครับและนี่ครับเพื่อนๆยังไม่รวมโปรแกรมลีกครับด้วยนะครับโปรแกรมคาราบาวครับหรือว่าลีกครับที่จะสอดแทรกเข้ามาในนี้ด้วย โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องกลัวครับ จะมีการ rotation แน่แทบจะทุกทีมเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปอ่ะ ใช้คำนี้นะทีมที่ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือจะเป็นแชมเปี้ยนลีกอย่างเราก็ตาม ทุกทีมจะโปรแกรมแน่นเอียดและจะต้องมีการ rotation ต้องหมุนนักเตะกันแน่ไม่อย่างนั้นตายถ้าเตะทุกๆ3วันแล้วใช้แต่ตัวจริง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 เหมือนเดิมทุกนัดอ่ะตาย ยังไงก็ต้องมีการสลับเล่นและเดี๋ยวถึงช่วงเวลานั้นนะเราจะได้เห็นฟอร์มของนักเตะได้เห็นการ rotation แบบได้เห็นฟอร์มของนักเตะแบบหลากหลายมากขึ้นรอครับเอาเป็นว่าหลังเบรกทีมชาติกลับมามันจะเข้าสู่เริ่มต้นเลยครับของโปรแกรมหัดหรือโหด นะฮะทีนี้ผมขอเก็บตกทิ้งท้ายนะครับที่เรื่องของสีสันนะครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายเบื้องหลังในมุมมองของทีมซื้อขายของเรา ที่มาจากสายข่าวนะครับอย่างเจมส์เพียสที่เขาไปสืบทราบข้อมูลจากแหล่งข่าววงในว่าทีมงานซื้อขายเราคิดยังไง เกี่ยวกับในดีลของเคียซ่าแล้วก็อื่นๆเล็กน้อยในการเก็บตกให้ อย่างแรกเลยค่าเหนื่อยเอาแบบจากนักข่าวสายหงเราเป็นท่านแรกเลยนะครับที่บอกว่า ตัวของเคียซ่าครับได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่ครับซึ่งเป็นตัวเลขในสัญญา4ปีครับ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่เขาใช้คำว่า similar to his salary at Juventus นะครับก็จะเป็นค่าเหนื่อยที่ คลับคล้ายคล้ายๆหรือใกล้เคียงกับที่รับอยู่กับที่ยูเวนตุสนะครับ เราเคยได้ยินข่าวในสื่อในอิตาลีเนาะบอกว่าตัวนักเตะเนี่ยได้ค่าเหนื่อยประมาณ 8-9 หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์โดยที่ หลังหักภาษีแล้วอันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้คือตัวเลขแบบรวมภาษีซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่ในอังกฤษเวลาเราพูดกันว่าค่าเหนื่อยได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เนี่ยจะเป็นการรวมภาษีครับแต่ไอ้พวกต่างแดนน่ะมักจะหักภาษีกันอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป แต่ถ้าเราดูตามนี้ 120,000ก็จะเท่ากับพวกใกล้ๆกับพวกนูนเยสใกล้ๆกับพวกกาเฟนแบกนะใกล้ๆกับพวกแม็คคลิสเซอร์อยู่ใน tier ใกล้ๆกันสำหรับเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับ แต่ค่าตัวเราได้มาในหลัก10ละ 12.5 ล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทีมงานหลังบ้านเรารู้สึกว่ามูลค่าเนี่ยมันต่ำกว่าตลาดและน่าลงทุนและมันไม่ใช่แค่ว่าราคาต่ำกว่าตลาดอย่างเดียว เจมส์เพียสบอกว่า Data หลังบ้าน นะ Data หลังบ้านวิเคราะห์กันมาหมดแล้วไอ้เรื่องอาการบาดเจ็บอ่ะเขาไม่ได้เจ็บหนักอะไรแล้วนับตั้งแต่เจ็บเอ็นหัวเข่าหลังจากนั้นเขาเจ็บในลักษณะที่เจ็บแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปเจ็บได้นัด2นัดกลับมา3นัดกลับมาอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มนุษย์ทั่วไปเจ็บได้แล้วพอบวกกับราคา 12.5 ล้านมันไม่ได้แพงเกินไปที่จะมาเสี่ยงนึกภาพออกใช่ไหมบวกกับฐานข้อมูลหลังบ้านวิเคราะห์แล้วในเรื่องของการทำงานหนัก work rate ตอนไม่มีบอลก็ทำได้ดีตอนมีบอลก็เป็นนักเตะที่มีชุดทักษะที่ดีนะครับ มีชุดทักษะที่เหมาะสมและเข้ากับสไตล์ของอาร์เนอร์สล็อตได้นี่คือทีมงานหลังบ้านทั้งทีมซื้อขายทีม Data ข้อมูลสถิติหลังบ้านวิเคราะห์ตรงกันแล้วก็มีความหลากหลายครับเล่นได้หมดในตำแหน่งแนวรุกและที่สำคัญ เราพูดกันมาตลอดว่ามันไม่มีคนแบ่งเบาภาระโมซาลาห์ตอนนี้เราได้แล้วครับ ก็คือเคียซ่าส่วนเรื่องดีลนี้ตอนไปพูดคุยครับนะเขาบอกว่าริชาร์ดฮิวส์ไม่ได้บินไปที่อิตาลี นะครับไม่จำเป็นต้องทำเหมือนตอนที่ไปคุยกับซูเมนดี้บินไปที่สเปนไม่ต้องอันนี้อยู่ที่อังกฤษเลยโทรคุยอย่างเดียว เพราะว่า 1 เวลาโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นสบายคุยภาษาอิตาลีก็ได้ริชาร์ดฮิวส์โตมาจากอิตาลีตอนเป็นเด็กก็เลยพูดได้หลายภาษา คุยภาษาอิตาลีได้คุยอังกฤษก็ได้สบายครับ พอแล้วก็นักเตะครับได้คุยกับอาร์เนอร์สล็อตคุยกันเรื่องแผนงานคุยกันเรื่องความทะเยอทะยานครับ เป้าหมายของนักเตะ ambition ของนักเตะ มันทำให้มันเข้ากันแล้วก็มันการพูดคุยมันก็ลื่นไหล บวกกับภาษาอังกฤษที่คล่องเขาใช้คำว่าคล่องเลยนะภาษาอังกฤษที่คล่องของทาง เคียซ่าก็จะสามารถช่วยให้นักเตะปรับตัวได้เนี่ยคือทีมงานวิเคราะห์ไว้หมดแล้ว ส่วนเรื่องความฟิตครับไม่แปลกเลยครับว่าสล็อตจะ เบรกไว้ที่จะเบรกเรา ว่าเอ้ย อาจจะยังไม่เร่งใช้เคียซ่าทันทีในเกมแดงเดือดนะ เพราะว่าโอเคปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าเขามีเจ็บบ้างแต่เขาไม่ได้เจ็บขนาดว่าเล่นไม่ได้เขาเล่นไป37เกมนะครับในทุกรายการ ถ้านับทุกรายการบอลถ้วยด้วย37เกมครับ แล้วก็ยิงไป10ประตูครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยครับเพียงแต่ว่าพอหลังจบซีซั่นแล้วเขาก็ไปเล่นศึกยูโรกับอิตาลี ในศึกยูโรกับอิตาลีนั่นคือ การลงเล่นครั้งสุดท้ายของเคียซ่าเลยหลังจากนั้นไปพักร้อนกลับมาอ้าว หั่นชื่อซะอย่างนั้นยูเวนตุสคือจะขายหั่นชื่อเคียซ่าออก ไม่ให้เคียซ่าซ้อมกับทีมให้เคียซ่าไปซ้อมเดี่ยวแล้วก็ไม่ให้เคียซ่าเล่นเกมอุ่นเครื่องด้วย ได้แต่ซ้อมเดี่ยวๆแล้วก็ไม่ให้เคียซ่าเล่นเกมเซเรียอานัดแรกๆด้วยไม่ให้เล่น ก็ทำให้ขาดในเรื่องของ match fitness ครับซึ่งตรงนี้อาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเดี๋ยวจะทำการเรียกความฟิตนักเตะก่อนแล้วก็ทีมหัวหน้าศักยภาพนักเตะนะครับอย่างรูเบนปีเตอร์รวมไปถึงโค้ชฟิตเนสในทีมนะครับก็จะต้องทำการช่วยกันเพื่อเรียกความฟิตของเคียซ่ากลับมาเชื่อว่าหลังเบรกทีมชาติน่าจะดีขึ้นครับสำหรับความฟิตของเคียซ่านะครับเรื่องมิดฟิลด์ตัวรับพลาดซูบิเมนดี้นี่ก็เป็นอะไรที่เสียหายทีมงานมองว่ามันไม่มีตัวเลือกในตลาดนั่นคือความเสียหายแล้วล่ะก็คือทีมงานมองว่าโอ้โห ซวยเลยพอไม่ได้เคียซ่าแต่ก็ต้องทำไงได้ถ้ามันไม่ดีกว่าที่มีอยู่ก็ขอใช้กราเฟนแบกดีกว่าซึ่งต้องมารอดูกันว่าระยะยาวมันจะ work หรือไม่ work นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าหนูเอวินเอแมนนะครับที่เป็นกองหลังพรสวรรค์สูงของวูฟแฮมตันเนี่ยวัย16 ปีนะที่เราเซ็นมาเป็นดาวรุ่งเข้าเยาวชนนะ ถ้าจำกันไม่ผิดนะครับเพื่อนๆเราตกลงดีลนี้ได้ก่อนเอ็นกูโมฮา แล้วท้ายที่สุดก็ผ่าน ในเรื่องของค่าชดเชยผ่านในเรื่องของการตรวจสอบจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนคนใหม่ของลิเวอร์พูลนี่เอแมนนะครับวัย16 ปีคนนี้แต่สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าแล้ว ไอ้เนี่ย เอ็นกูโมฮาล่ะ ยังไม่มีอัปเดตครับมันยังอยู่ในแสดงว่ายังอยู่ในกระบวนการสุดท้ายก็คือการผ่านการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกตอนนี้ยังไม่ผ่านแต่เดี๋ยวผมว่ามันจะผ่านในอีกไม่นานเพราะว่าถ้าดูตามกรอบเวลานะครับเอแมนเนี่ย ตกลงได้ก่อนไอเอ็นกูโมฮาประมาณสัปดาห์กว่าๆเกือบ2สัปดาห์นั่นแปลว่า ถ้าให้ดูตามกรอบเวลานี้อีกสักสัปดาห์นึงอะอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์เราน่าจะได้ความเคลื่อนไหวของลีโอเอ็นโกมูฮาว่าพรีเมียร์ลีกอนุมัติแล้วหรือยัง นะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆนะฮะ แป๊บนึงนะ คือมีคนเขาตัดคลิปมาให้ดูครับว่าวิธีการเล่นของ เอแมน เป็นยังไงบ้างผมก็ดูนั่งดูอยู่เอ๊ะแต่ดูไปดูมาเว้ยเพื่อนๆ แป๊บนึงนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย พอดีว่ารีทวีตไปเยอะอ้าว เดี๋ยวผมขอหาก่อน น่าจะอันนี้มั้ง ไม่เจอซะแล้วนะครับ เอแมน ชีวิตผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะฮะผมต้องหาให้ได้เอาเป็นว่าระหว่างที่ผมกำลังหาผมจะพูดตามไปด้วยว่า คลิปการเล่นของ เอแมน เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเล่นถูกขยับขึ้นมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วว่ะ ผมหาไม่เจอว่ะแล้วผมแชร์ไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยผมว่าผมแชร์นะเดี๋ยวผมขอหาใหม่อีกทีนึง เนี่ยนี่หาสักไกลเลยนะฮะนี่ ลองดูดีๆนะครับว่า ตำแหน่งการยืนเขาอ่ะไม่ใช่เซนเตอร์แล้วอ่ะมันเป็นมิดฟิลด์แล้วทักษะดีมากโอ้เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อน เนี่ย เห็นไหมการตัดเกมกลางสนามแล้วทะลวงขึ้นไปแบบนี้มันคือมิดฟิลด์ครับ เนี่ยการเลี้ยงตะลุยด้วยจากตรงกลางสนามขึ้นไปมันไม่ใช่ดูตำแหน่งการยืนมันไม่ใช่เซนเตอร์แล้วครับเขาอาจจะเคยเป็นเซนเตอร์ก็ได้แต่เติมถึงหน้าว่าเนี่ย ลองดูนะการมาม้วนกลางสนามแบบนี้ไม่ใช่เซนเตอร์แล้วครับแต่ผมไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆให้เป็นเซนเตอร์นั่นแปลว่า อาจจะเคยเล่นเซนเตอร์แต่ปีล่าสุดอ่ะ อาจจะถูกขยับขึ้นมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกมีผู้เล่นบนโลกใบนี้อีกหลายคนที่เล่นเซนเตอร์ตอนเป็นเด็กแล้วเปลี่ยนมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้เช่นดีแคนไลท์ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าเหมือนแต่แค่พูดได้ว่ามันสามารถเปลี่ยนตำแหน่งกันได้แล้วผมว่าเหมาะว่ะไอการที่วางบอลเก่งตะลวงบอลได้ตัดบอลดีเนี่ย เอาเป็นว่าเราได้กลางรับที่เป็นตัวพรสวรรค์สูงที่ทีมงานเรามองว่าเอามาปั้นก่อนได้ไป 16 ปีนะ เดี๋ยวจะอยู่กับทีม U18 ของเรา แล้วก็เหลือไอ้เจ้าเอ็นกูมูฮาครับดูซิว่าจะประกาศหรือว่าผ่านการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งหน่อย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ สมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ หรือกดส่ง donate Super Chat Super Sticker เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้เช่นกันนะครับ แล้วก็นี่ครับติดต่อโฆษณาสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คนะครับ หรืออยากจะพูดคุยร่วมงานอะไรกันนะครับ มาที่ inbox เพจโคตรแอ็คหรือ inbox IG โคตรแอ็คมาพูดคุยกันก่อนได้ วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ